แต่ว่าสองคนเนี้ยก็คือมีความเป็น outsider เป็นคนต่างเมืองเนาะ
อืม อือหือ
ที่เป็นคนจีนที่มาทำงานในฮ่องกงค่ะเสร็จแล้ววันหนึ่งอ่ะเขาก็ไปเจอกันที่แมคโดนัลล์เว้ยนางเอกก็คือขายแม็กอยู่พระเอกอะอยากขายแม็กด้วยแต่พระเอกอะสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้เลยในขณะที่นางเอกได้นางเอกก็เลยชวนไปเรียนภาษาอังกฤษเหมือนจะเริ่มแบบหนัง
อืม อืมเออ เออ อืม อือหือ อืม
rom-com แต่จริงๆคือนางเอกอะหลอกคือหลอกอีพระเอกอะไปเรียนอังกฤษเพื่อจะได้ค่าหัวแต่ระหว่างที่หลอกก็เห็นว่าพระเอกแสนซื่อจังแล้วก็เลยสนิทกันขึ้นมา
เออ อ๋ อ เออ อืม อืม
ก็มันก็เหมือนเป็น sex friend กันอยู่ประมาณนึงแต่ว่าไม่มีใครพูดกันว่าเป็นอะไรกันไม่มีการนิยามความสัมพันธ์ว่างั้นเถอะ
เออ เออ อืมอืม
จนกระทั่งวันหนึ่งอ่ะรู้สึกว่า มันดำเนินอย่างเงี้ยต่อไปไม่ได้อย่าง
อยู่ต่อไม่ได้ เออ
Comrade อ่ะคือมันพยายามเล่าว่าตัวละครที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เนี้ยมันมีตัวตนจริงๆและแข็งแรืงมากๆนี่ก็ต้องไปดูเอาเองว่าทำไมถึงได้ลงเอยหรือไม่ได้ลงเอยนะคะในรอบสิบปีนั้น
อ ม อืม อืมแล้วทำไมต้องใช้เวลานานขนาดนั้นเออ
ใช่ทำไมพรหมลิขิตถึงได้ทำงานช้าขนาดนั้นค่ะแล้วก็จะพบว่าคนที่ถูกที่ถูกเวลาเป็นยังไงค่ะ
อืม อืม